สวัสดีครับทุกคน ณ ตอนนี้คือเป็นเวลาตี 2นะครับที่ผมอัดคลิปอยู่นะ ก็หลังจากที่เราลงไลฟ์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดต patch ล่าสุดแล้วเนี่ย ทางผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า patch ล่าสุดที่ชื่อ 29.2 Hotfix เนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือภารกิจไหนก็ตามที่มีเงื่อนไขในการฆ่า Feral แล้วเกิด bug Feral ไม่ spawn ขึ้นมาเนี่ย ปัจจุบันน่าจะแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับ เรื่องที่ 2 มีการเพิ่มเครดิตทีมงานเข้าไปเพิ่ม 1 คนนะครับ ชื่อว่าเจฟทรอฟฟี่นะครับ และเขาคนนี้คือคนวางตำแหน่งกล่อง rare นะครับในเกม เรื่องที่ 3 มีการแก้ไขชื่อบ้านลุนดากาศ Lumber Mill หรือว่าบ้านโรงเลื่อยไม้นั่นแหละ ตัวเกมเนี่ยจะเรียกบ้านนี้ว่าลุนดากาศก็ได้ Lumber Mill ก็ได้เหมือนกัน หรือเรียกอย่างอื่นแปลกๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ มันคือ bug นะ สร้างความสับสนมากว่ามันคือบ้านอะไร ปัจจุบันแก้ไขแล้ว และจะใช้ชื่อว่าลุนดากาศ Lumber Mill นะครับ สุดท้ายและมันก็คือเรื่องของ bug เสียงต่างๆในเกมนะครับ อย่างเช่น quest หลักของ Homecoming เสียงหายไป ตัวละครพูดไม่ครบ นู่นนี่นั่น หรือเสียงของ Cleo ตอนติดตั้ง Haven Device นะครับ ก็มีการแก้ไขแล้ว ในส่วนนี้เนี่ย น่าจะเป็นการแก้ไขที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับ patch นี้นะครับ เอาละนี่คือทั้งหมดนะครับของ patch 29.2 หากใครมีคำถามที่ว่า patch 30 จะมาวันไหน ทางผมนะครับขอเน้นย้ำว่า patch 30 จะมาในเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนเรื่องของ beta นะครับยังไม่มา ทางผมนะครับทดสอบไปแล้ว beta patch 30 นะครับยังไม่มานะ ต้องรอต่อไปนะครับ วันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนครับ คอจะแตกแล้ว <laughs> ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ พอดีว่ามีเรื่องเพิ่มเติมนิดนึงนะ จากที่ไปนั่งไลฟ์มาเมื่อเช้านะครับ มันคือเรื่องของระบบเสียงในบ้านนะครับ หรือว่า noise level นั่นเอง ในช่องที่บ่งบอกว่าบ้านเราเนี่ยจะโดนซอมบี้บุกขนาดไหนใช่ปะแต่ก่อนมันชื่อว่า threat level ถูกต้องไหม แต่ปัจจุบันที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วเป็น noise level นะครับ ในส่วนของ noise level นะครับ มันจะส่งผลต่อ infestation โดยตรงนะครับ โดยจะมีระดับบ่งบอกก็คือ อันแรก silent 2 tranquil 3 background 4 audible 5 raucous และ 6 cacophony นะครับ นี่คือ 6 ระดับนะครับ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าบ้านเราเสียงดังขนาดไหน และการที่มีเสียงดังมากๆ จะเป็นตัวส่งผลทำให้ infestation ในแผนที่ของเรานะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ไวขึ้น และยิ่งไวก็จะยิ่งกระจายตัวออกเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งเสียงดัง ยิ่งเกิดเร็ว และยิ่งกระจายตัวนะครับ แต่กลับกันถ้ามีน้อย infestation เกิดช้า กระจายตัวได้ช้านะครับ นี่คือการทำงานเบื้องต้นนะ เพราะว่ายังมีเรื่องที่ยังไม่เข้าใจอยู่บางจุดนะ ในไลฟ์คือเราทดสอบกับช่องแชทไปแล้ว ซึ่งมันงงเหมือนกัน <laughs> ยังมีบางเรื่องที่งงๆ แล้วก็อธิบายยากนะครับ เดี๋ยวผมไปนั่งทดสอบมาให้ และจะมาบอกนะครับว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ